ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์คู่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายน 2564 ครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอเลือกไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่บิ๊กแมตช์เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฮะ เป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอกับไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้จะเตะที่สนามเอมิเรตสเตเดียมครับเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับคู่นี้นะฮะ เจ้าบ้านครับอาร์เซนอลผลงานกระเตื้องขึ้นมาครับหลังจากช่วงเปิดฤดูกาลช่วงแรกเนี่ยผลงานไม่สู้ดีนักนะครับอาร์เซนอลฮะอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 แพ้ไป 3 เกมครับยิงได้ 2 เสียไป 9 ประตูแล้วก็มีลูกบวกลบได้เสียเนี่ยลบไป 7 ประตูมี 6 คะแนนซึ่งที่น่าสังเกตคือ 2 ประตูที่อาร์เซนอลได้เนี่ย ทั้ง 2 ประตู นะฮะเป็น 6 คะแนนของอาร์เซนอลได้เลยนะครับเพื่อเกมชนะ 1-0 ของอาร์เซนอลเนี่ย เก็บ 3 แต้มได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับตรงก็เป็นผลงานที่ เขาเรียกว่าอาจจะดีต่อเนื่องนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะวันนี้ครับไก่เดือทองครับอยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 3 แพ้ไป 2 ครับ 9 คะแนนนะครับผมเราไปดูสถิติกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานที่เจอกันครับของ 2 ทีมนี้ head to head ครับนับย้อนกลับไปแค่ 6 นัดหลังสุดก็พอครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ย 6 นัดล่าสุดครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับเอาชนะไปได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับ แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งทีมเยือนอย่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับผม และเรามาเช็คฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลฮะ5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับ ชนะไปถึง 4 เกมครับแล้วก็มีแพ้ไป 1 เกมเนี่ยเป็นเกมที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-5 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับนะแล้วก็เกมล่าสุดนะอาร์เซนอลครับเพิ่งเอาชนะวิมเบิลดันไป3-0 ในรายการคาราบาวคัพนะครับผมส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะไป 1 เกมเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 เกมครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ ไม่ค่อยดูดีเลยทีเดียวของสเปอร์นะครับ เรามาเช็คความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลวันนี้ครับเราไปไล่ดูผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับ จะมีแค่คนเดียวครับที่รอเช็คความฟิตนะครับจะเป็นคิวรันเทนี่แบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมนะครับก็รอเรียกความฟิตในเกมวันนี้นะครับว่าจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยกลับเข้าสู่ทีมและกลับมาซ้อมแล้วแล้วก็บางคนเนี่ยเตรียมที่จะพร้อมลงเล่นในวันนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้จะมีอยู่2รายครับก็จะเป็นไลอันซัสซิยองครับแล้วก็สตีเฟนเบิร์กไวนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับก็จะเป็นลูคัสมูล่าฮะที่ต้องรอเช็คความฟิตในเกมวันนี้นะครับก็ไม่แน่น่าจะได้ลงนะสำหรับลูคัสมูล่านะต้องรอดูว่าก่อนเกมเนี่ยสเปอร์จะส่งลงหรือเปล่านะครับหรือจะส่งลงเป็นทีเด็ดในเกมวันนี้นะครับ แนวรุกสามของเราวันนี้ใช้มาร์ตินโอเดการ์ดเล่นเป็น playmaker ครับแล้วก็ริมเส้นน่าจะใช้เอมิลสมิธโลกับ บูยโกซาก้านะครับหน้าเป้าเนี่ยจะทิ้งปีแอร์โอมริกโอบามายองลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับท็อตแนมสเปอร์คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮูโกโยริสครับ แนวรับ4ของเขาวันนี้ใช้เอเมอร์ซอนโรยาลครับคริสเตียนโรเมโรจับคู่กับเอริกไดเออร์โดยที่แบ็กซ้ายจะใช้เซกิโอเลเกรอนครับตรงกลาง3ครับวันนี้สเปอร์จะใช้ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กโอลิเวอร์สกิปเดลี่อลี่นะครับโดยจะ ใช้3ประสานในแดนหน้าเป็นซอนฮึงมินฮะโจนี่โลเซลโซแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ สำหรับคู่นี้มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันบ้างนะครับ ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์หนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผลงานของเจ้าบ้านนะครับ ดีขึ้นนะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากช่วงแรกที่ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกเนี่ยผลงานย่ำแย่อย่างต่อเนื่องเลยครับทำให้อาร์เตต้านี่เก้าอี้สั่นคลอนเป็นว่าเล่นเลยนะครับส่วนฝั่งสเปอร์ครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยยังไม่คงเส้นคงวานะครับ บรรดาลูกทีมของนูโนเอสปาซิโตซานโตเนี่ย ยังปรับทับจูนทีมกันยังไม่ลงตัวนะครับแต่ เรามองดูดีๆครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งตำแหน่งที่ขาดหายไปนะครับผมวิเคราะห์ไว้ว่าการที่สเปอร์เล่นไม่ออกหรือเล่นไม่ดีหรือแนวรุกทำผลงานได้ไม่ดีเนี่ยผมมองโจทย์แรกคือการที่ไม่มีซอนฮึงมินครับ คือสเปอร์เนี่ยจุดศูนย์กลางในเกมรุกก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย ทั้งแฮร์รี่เคนเป็นทั้งผู้นำในทีมเป็นกัปตันนะครับแล้วก็เป็นตัวจบสกอร์ของทีมแต่ คุณต้องไม่ลืมว่าซอนฮึงมินนะมี passion ในการเล่นเกมรุกกับสเปอร์และเป็นซอนฮึงมินครับที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องกับสเปอร์เนี่ยเป็นอย่างมากมายเลยนะครับการที่สเปอร์ขาดซอนฮึงมินเนี่ยไปหลายนัดเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรุกของสเปอร์ขาดประสิทธิภาพเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านครับวันนี้ครับคาดว่าจะมาในชุดใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับมาเตโอเดกาดเอมิลสมิธโลหรือแม้กระทั่งบูยาโกซาก้านะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เกมวันนี้ผมมองว่า คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกแล้วก็อาจจะมีสกอร์สูงเกินคาดด้วยนะสำหรับเกมวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับเรทราคาที่เปิดมานะครับเป็นเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลฮะ ต่อมาที่ราคาปอปอนะครับ ราคาน่าสนใจนะ เกมนี้นะผมมองภาพรวมจากศักยภาพผู้เล่นซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่ายทีมอีกแล้วนะครับและฝั่งสเปอร์ครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยจะ ไม่มีผู้เล่นตัวหลักในเกมรุกเนี่ยลงกันพร้อมหน้าพร้อมตาเกมวันนี้จะเป็นเกมที่ สเปอร์ครับได้ผู้เล่นตัวหลักกลับมาและก็ คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีความอันตรายในแดนหน้าเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าในแผงหลังสเปอร์เองก็ต้องระวังด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจากเรทราคาปอปอที่เปิดมานะครับผมขอ ส่วนฝั่งนะครับเชื่อมั่นว่าฝั่งทีมเยือนเนี่ยมีดีแน่นอนนะฮะและก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์อาจได้มากกว่า1แต้มกลับบ้านนะครับฉะนั้นเนี่ยผมขอฟันธงฮะลองสเปอร์มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับกับผมจ๊อดดูบอลหลังบ้านนะครับ ผมก็อยากจะสอบถามว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยใครที่คิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหรือใครคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะมีผลงานที่ดีกว่าสเปอร์และก็อาร์เซนอลอาจจะเบียดชนะสเปอร์ไปได้คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ สำหรับนี้ผมก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook ดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันผมอยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลแล้วก็กิจกรรมในการวิเคราะห์บอลแบบนี้เนี่ย ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ